ลมเย็นพัดมาเบาๆ แสงจันทร์ส่องเข้ามาในเงา ถนนยาวไกลไม่มีสิ้นสุด ฉันคนเดียวกลางทางอันมืดมน
A few moments later.
ที่ไหน ตอนนี้ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุดพักใจ ถนนที่ไม่มีวันสิ้นสุด ข้างทางเงียบเย็นเยือก ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก เหมือนเงาดำเคลื่อนที่ต่าง แต่มองไม่เห็นเป็นอะไร ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า แต่มองไม่เห็นทางที่ไป เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก
อ้าว
เสียงเงียบเตือนทุกอย่าง ไปสู่ที่ไหน ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ แสงไฟถนนมันเริ่มหายไป เส้นทางนี้ไปสู่ที่ไหน ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทางนี้ อยากหยุดแต่ไม่มีที่ให้หยุด
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ในเงามืดมีบางสิ่งที่แปลก
3 days later.
ที่ไม่เคย เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนนั้นเริ่มหายไป เส้นทางนี้ไปสู่ที่ไหน ลอยอยู่ในความฝัน ในฝันที่ไม่เคยจางไป ทางมืดมน ไฟหน้าสาดไปข้างหน้า แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางไม่ไปไหน ในเงียบงันไม่มีใคร แค่เสียงเครื่องยนต์และใจที่เต้นระทึก เสียง
I put the new 4Gs on it.
A few moments later.
เหมือนเราต่าง แต่มองไม่เห็นเป็นอะไร ไฟหน้าฉายไปข้างหน้า แต่มองไม่เห็นทางที่ไป เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยรู้จัก เสียงเงียบเตือนทุกอย่างในความมืดที่ลึกล้ำ แสงไฟถนนนั้นเริ่มหายไป เส้นทางนี้ไปสู่ที่ไหน ลอยอยู่ในความฝันที่ฉันติดอยู่ในเส้นทาง ขับต่อไป ขับต่อไป เส้นทางนี้
I hate you ฉันเกลียด